แปลงขึ้นฉ่ายข้างบ้านค่ะ ข้างบ้านจริงๆนะคะ นี่ค่ะ เขาร้อนไม่ได้นะคะ ก็คือทำสแลนให้ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เพ็ญรุ่งนะคะ บ้านสวนกิโล5ค่ะ วันนี้จะพาไปดูแปลงขึ้นฉ่ายข้างบ้านกันค่ะ เราปลูกไว้นะคะ เอาไว้บริโภคค่ะ ไว้ใช้ในครัวเรือนของเราค่ะ ปลูกไว้รับประทานเองไม่ต้องปลูกเยอะเลยนะคะ เป็นการจัดการที่ง่ายมาก แปลงเล็กดูแลง่าย หญ้าก็ไม่เยอะค่ะ เพราะเราดูแลทั่วถึงค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะ ขึ้นฉ่ายนอกจากปรุงเป็นแกงบะช่อใส่เป็นน้ำแกงจืดก็อร่อยกลิ่นหอมชวนรับประทานนะคะ ใส่ยำก็ได้ค่ะ หรือเอามาปั่นเป็นน้ำปั่นเพื่อสุขภาพ เป็นสมูทตี้ผักรวมก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูแปลงของจริงว่าเราปลูกไว้เยอะขนาดไหน ว่ากันว่าขึ้นฉ่ายมีสารต้านอนุมูลอิสระ และก็ลดไขมันได้ค่ะ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะคะ ไม่ใช่ว่ากินกันทุกวันนะคะ ถ้าความดันสูงก็ต้องไปหาคุณหมอนะคะ ดูแลสุขภาพค่ะ กินยาตามหมอสั่งและกินผักที่สะอาดไม่มีสารเคมีปลอดภัยจะช่วยให้ร่างกายเราแข็งแรงได้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าแปลงเกษตรอินทรีย์ที่แท้ของเราเป็นอย่างไรอยู่ข้างบ้านเองค่ะ เดี๋ยวไปกันค่ะ พามาดูแปลงผักขึ้นฉ่ายนะคะ ที่ข้างบ้านค่ะ ที่บอกว่าแปลงเล็กๆดูแลง่ายอะค่ะ นี่ค่ะ กว้าง 1 เมตรนะคะ ยาวประมาณ2เมตร50ค่ะ หว่านตั้งแต่ธันวาวันที่ 18 พ.ศ. 2564 นะคะ นี่ค่ะ ตอนเล็กๆนะเขาขึ้นเป็นฝอยเลยค่ะ เราก็ทานเก็บทานไปเรื่อยๆค่ะ แล้วพอเขาโตนิดหนึ่งเราเริ่มย้ายมาแปลงที่2นะคะ ถอนมาแล้วก็มาจิ้มเลยค่ะ จิ้มให้เป็นระยะอย่างนี้ เสร็จแล้วเขาจะโตแบบนี้เลยค่ะ ใบใหญ่สวย นี่เราก็เก็บไปทานมานานแล้วนะคะ เคยปลูกได้ถึง 5 เดือนค่ะ เอาไว้เก็บทานไปเรื่อยๆ ถ้าเขาห่างแล้วเราก็จะเด็ดตะกิ่งเขาไป เด็ดตะก้านเขาไปทานนะคะ ประโยชน์เยอะแถมปลอดภัยแน่นอนค่ะ เราทำระบบอินทรีย์นะคะ ไม่ใช้สารเคมีเลย พามาดูดินจริงๆกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ดินวิธีปรุงดินนะคะ เราจะใช้ปุ๋ยหมักพืชสดค่ะ นี่มันอยู่ในถุงพลาสติกและมองไม่เห็นนะคะ เนื้อปุ๋ยจะหยาบๆค่ะ อันนี้เราขายถุงละ20นะคะ เนี่ยถุงซิปค่ะ จะมีกระสอบใหญ่100นะคะ นี่ค่ะปรุงดินแล้วก็เกลี่ย ดินให้ละเอียดแบบนี้ค่ะ แล้วก็หว่านเมล็ดพันธุ์ลงไปเลยนะคะ แล้วก็คลุมด้วยฟางรดน้ำเบาๆ พอชุ่มนะคะ เช้าเย็นเขาก็จะงอกเจริญเติบโตนะคะ เขาจะโตได้ในหน้าหนาวค่ะ โตดีนะคะ แล้วเขาไม่ชอบแดดจัด ตรงนี้เราจะขึงสแลนนะคะ ขึงสแลนค่ะ ให้ดูจากแปลงเล็กขยายมาได้เป็น2แปลงอย่างนี้นะคะ เก็บทาน ไม่หมดก็ขายค่ะ นี่ค่ะ อินทรีย์ ไปละค่ะ เย็นแล้วนะคะ เพ็ญรุ่งค่ะ ติดตามเพ็ญรุ่งได้นะคะ ทาง Facebook ค่ะ เพ็ญรุ่งค่ะ หรือ เพจกิโล5 Garden House นะคะ ช่วงนี้โควิดก็จะเยอะๆหน่อยนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ